อืม อืมโอเคโอเค
สวัสดีทุกคนนะ ตอนนี้
เออสวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว skin เอ่อ VIP วันนี้เราจะมารีวิว skin VIP ที่คาริเพิ่งได้มา ในตอนนี้แหละ ในตอนนี้อ่ะแล้วมันก็อุกะอุกะอัมบะอัมบูมาเลย แล้ว จะตอนนี้พวกเราจะมารีวิวกับมีกัน ว่า มันจะมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนกับมีดเรากินอาหารมันทุกครั้งไงเอาพวกเรากินมันไปทุกครั้ง
เอ้ยเจ้ามนุษย์ เจ้า
กัมมี่ โอกัมปี รถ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  โอ้แม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูพิมพ์ผิด
เอ้ย
มึงกินพ่อแม่ง
ฮะ กูไม่ได้กิน กูไม่ได้กิน
เฮ้ยมันจะไหน
กูกินตอนไหนหรอ เอ้าแล้วพ่อแม่มึงมาหาเรื่องกูก่อนอ่ะ
เฮ้ยกูยิงเลย
เออพ่อแม่มึงมาหาเรื่องกูก่อน อ่ะ
ไอ้เขาเอ้ยนั่นมันกดเต็มมือ
พ่อแม่มึงมาหาเรื่องกูก่อน อันนี้ก็เต้นเยอะเย้ยกูเอกแล้วกูถ่ายกล้องไปหาหลักฐานว่ามึงทำร้ายคนบริสุทธิ์ แล้วมันก็ตายคานี่
ไอ้เหี้ย
ตัวบวมมาก เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่อีกแล้ว
เราวันหนึ่งนะทุกคน
อืมแล้วจะรีวิวตัวไหนต่อ
อ๋อ ทุกคนนะ
จะรีวิวตัวไหนต่อโอ้สุกไรเหี้ยกูตาย เออใครก็ได้ช่วยช่วยกูหน่อยกูจะตาย โอ้สุกนามา
นี่ skin สุดนะโคตรโหด
เอ้ ย ไอ้คาเลสถ้ามึงเป็นสุพนาแล้วมึงเป็นเออมึงเป็นมึงเป็นเออคิงนะแล้วกูจะเป็นแฮกลอด แล้วตอนมึงลงคลิปตอนมึงจะลงคลิปมึงก็ใส่เพลงแฮกลอดมาด้วย
กูกูใส่ไม่ได้เว้ยเอาจริงเดี๋ยวกูใส่ไม่ได้
กับเพลงฮะกับเพลง เออเออคิงอ่ะ
เพราะกูนั้นไม่ได้ตัดต่อไง
เฮ้ย ไอ้สุพนา
อืม
กูได้ข่าวว่ามึงชอบมิกุมิใช่ไหม มึงไม่สอบใช่ไหม มึงไม่ได้สอบมิกุมิใช่ไหม ต่อมา
ใช่
เฮ้ยมึงสอบนี่ไปว่ามึงแก้ ยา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  เออกูไม่ตาย
มันไปได้
เออกูเป็นอมตะกูมีวันตายเออ
กูตาย
เออ
อุ้ย
เออมึงไก่ว่ะไอ้ยาใจมึงไก่ว่ะ อ้าว เออเออ เออ
โอ้ไปเลย ไปน้ำหมดกับคิวเลย
มึงเปิดด่านดิมึงมึงกดด่านดิกดด่านดิกดด่านกดด่านที่เป็นแบบโล่งๆอ่ะ
คำสั่งไหนวะ
กดด่าน
ไม่ ไม่อะ
มึงกดด่านเป็นปะ
ไม่นะกูกับ
เฮ้ยมึงมีอะไร อ๋อมึงจะถามกูว่าอะไรอ่ะแล้ว มึงเมียกูชื่อว่าไปอายเมียมึงชื่อว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย เมีย เมียกูชื่ออับ
เมียมึงชื่อว่าอะไร
อับเป็นไง เมียกูชื่ออับกูลืมแล้วเออเออเออ
เมียมึงชื่อว่าอะไร กูลืมแล้วว่าเมียมึงชื่ออะไร
ไม่
ได้ข่าวว่าพวกกูกับมึง ได้ข่าวว่ากูกับมึงมีชะตากรรมเหมือนกันอ่ะ
ไม่โว้
แต่กูเป็นต้นแบบของมึงนะ
ใช่แล้วกูเป็นต้นแบบมึง
กูเป็นต้นแบบของมึงนะเว้ยมึงถึงมันจะต้นแบบกูแต่มึงไก่กว่ากูอีก มันนึงกับกูปะ อืม มาดิไอ้ไก่ เออ
เออเออกูลืม
เออเออ
กูลืมบอกว่าฆาตกรตีกัน
แกมันอ่อนแอ
อืมไม่เอาแต่
แกก็แค่คนที่รับใช้
กูยังไม่รับใช้เฮียอะไรเลย
แล้วแกจะมีหน้ามาหัวอีกแกมันแกมันอุบาท
มึงเอาบาด
อ๋อ
เออเออเออ
แกมันอุบาท
ข่าวอะไรอีบาดไอ้โง่
เดี๋ยวน้องเข้ามาเออจำไม่ลงแน่
โง่ไป
โอ้โง่
นี่เนี่ย
อันนี้นี่
เออ อ่ะขาโดนตี
เออเจ้าพยายามเหรอเจ้าพยายามจะฆ่าข้า มึงมีมึงมีชะตากรรมเหมือนกูอ่ะ มึงมีชะตากรรมเหมือนกู
เห็นไหมว่าฉันมีสตาร์กับมันแกแต่แกก็จะมาหาเรื่องฉันเชี่ยเชี่ยยะ
มึงมีชะตากรรมเหมือนกูเลย
ยะ
เออ
ยะยะ ยะ
มึงมีชะตากรรมเหมือนกู
โอ้ยอ่า ยะโอ้ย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 
มึงมีชะตากรรมเหมือนกูเนี่ย ได้ข่าวว่ามึงเป็นเหมือนกูเนี่ย
เราเลยเราไม่ได้กูกูกำลังเก็บ
มึงก็แค่ไก่ตัวหนึ่งที่มา
เอากูบักเลยเอากูกูมีอะไรไม่รู้ติดบนหน้าจอมึงทำกูอะไรไม่รู้ติดบนหน้าจอ
หยอกเล่นกับกูไง เอ้ยเอ้ยคุณใต้ <laughs>
ว้าว
หมายบอกว่ามึงเก่งอ่ะ เออขี้โม้ว่ะ เออขี้โม้เยอะเกินว่ะ
เดี๋ยวมึงเจอลูกพี่กู
ไหนบอกว่ามึงเก่ง เออ
เดี๋ยวมึงเจอลูกพี่กู
กูต้นแบบของมึงนะเว้ย ไก่ว่ะอาเชียอาเชียอาเชีย
ใคร ใครใครมันพูดคำว่าไก่นะ
อะ
เฮ้ย
มันใคร มึงใคร มึงใคร มึงมาจากไหน มึงมาจากลิมบัตคอมเกเหรอ จับวัดมา
เออ ตีกูเหรอ
ว้า เจ้าแค่สุขดี
ยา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 
เจ้าแค่สุขดีไป ต่อไปเจ้าจะเจอฮาร์ดโบเคน เจ้าไม่รอดแน่
เออรู้ก่อนที่จะไม่รอดอะ
แกไม่มีวันรอด
เออใครรอดได้
ไอ้ไก่เอ้ย
ไม่คำใส่กูเหรอ
จักเจียเจีย
ใครกู เออกูกูไม่สามารถฟังได้
เออเออ มึงอยู่ไหมอ่ะ เออ มึงอยู่ไหมเออ เออ เอา นี่นี่นี่ก็เซิร์ฟกันให้ดูเลยนี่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 กันกูเยอะกับมึงอีกอ่ะเออ
โอ้จบ
โอเค ทุกคน วันนี้พวกผมสอบพวกอ่ะ เอออย่าเพิ่งดิ โอเค ทุกคนวันนี้พวกเราสองคนมารีวิวแค่นี้ วันนี้พวกเราก็จบคลิปแค่เท่านี้แหละบาย บายทุกคนพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน